ที่แม่ใช้นิดทุกอย่างแล้วก็พูดกับนิดไม่ดีมันก็เหมือนกับทำร้ายผมเหมือนกันนะแม่อย่าลืมนะคะว่านิดน่ะคือเมียของผมนิดเขาโดนอะไรมันก็เหมือนว่าผมโดนเหมือนกันแล้วนิดก็หันไปพูดเสริมและไม่พอนะคะทำร้ายลูกในท้องของนิดด้วยแม่รู้ไหมจิตใจของคนท้องถ้ามันไม่ดีมันก็มีผลกระทบต่อลูกในท้องด้วยนะคะพอแม่ผัวได้ยินเหตุผลของทั้งสองคนก็เสียงอ่อนลงคือแม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นน่ะพอนิดกับสันเห็นแม่ตัวเองอ่อนลงก็ได้แต่ยิ้มดีใจเพราะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันจะเริ่มได้ผลแล้วไม่นานหลังจากนั้นนิดก็คลอดลูกแล้วแม่ผัวก็หันมาอุ้มหลานตัวน้อยโหน่าเกลียดน่าชังจริงๆเลยนะนี่มันหลานของฉันจริงๆเหรอเนี่ยพอนิดได้ยินแบบนั้นก็นอนบนเตียงยิ้มอย่างดีใจใช่ค่ะก็หลานที่เกิดจากยายของเขาไม่ยอมรับตั้งแต่แรกไงคะพอแม่ผัวโดนแซะอีกก็ได้แต่นิ่งแล้วลูกชายก็หันมาจับมือแม่แม่ครับนี่คือสายเลือดของผมและเขาก็คือหลานของแม่พอได้ยินแบบนั้นแม่ก็น้ำตาไหลถ้าวันนั้นฉันไล่นิดไปและนิดเข้าไปจริงๆฉันก็คงไม่มีหลานในวันนี้แน่ๆก็เพราะว่านิดทนไงคะทนที่จะอยู่ตรงนี้และทนที่จะเลือกสันเหมือนเดิมไม่ว่าแม่จะทำไม่ดีกับนิดยังไงนิดก็ทนแม่ขอโทษนะนิดแม่ทำผิดกับนิดมากเกินไปจริงๆค่ะนิดไม่ได้โกรธหรอกนะคะแต่ถ้าแม่รู้ว่าผิดแล้วก็รู้จักเรียนรู้นิดก็โอเคค่ะแม่ฟังผมนะคะถ้ามีใครทำแบบนี้กับลูกหลานของแม่ถามจริงๆเถอะแม่จะทนได้ไหมแม่ก็รู้นี่ลูกใครใครเขาก็รักเหมือนกันมันก็จริงแหละลูกถ้าเป็นลูกหลานของแม่โดนแบบนี้แม่ก็คงไม่มีวันยอมเหมือนกันก็นั่นไงครับแม่แล้วนิดเมียผมเขาก็มีพ่อแม่เหมือนกันที่ผ่านมาเขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาก็คงไม่ยอมและแม่รู้ไหมว่านิดเขาต้องอดทนขนาดไหนและวันนี้แม่ก็มีหลานแล้วนะ